ใจเย็นลูกใจเย็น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 
นั่งนั่ง
น่ารักเจ้า ตัวนี้สวย
อ่า
อ่าน้องเพนยิ้มหน่อยค่ะ
หยุด หยุด
ยิ้มหน่อยลูกน้องเพน
ยิ้มหน่อย
โชว์ฟันสวย
เออ น้ำหวานเอาเอาน้ำปั่นยื่นไปอีกลูกเออนั่นเอาให้มันหน่อย
น้องรีบมากเลย
ล่วงแล้ว
เอาเองได้ด้วย
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวนะครับ สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าจุฬาภรณ์นะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลปรือใหญ่อำเภอขู่ขันจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งสถานที่แห่งนี้นะครับได้เปิดให้บุคคลภายนอกเข้าเที่ยวชมนะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่เองนะครับ ในช่วงเดือนเมษาที่ผ่านมา ซึ่งเป็นที่เพาะเลี้ยงขยายพันธุ์สัตว์ป่าปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับ เป็นการรักษาสมดุลของระบบนิเวศของพื้นที่ ทั้งยังเปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้ให้นักเรียนนักศึกษาและประชาชนที่สนใจได้เข้าศึกษานะครับ โดยเวลาเปิดปิดปกติก็จะเปิดให้เข้าชมในวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ และเมื่อมาถึงนะครับจะมีเจ้าหน้าที่นะครับ เป็นไกด์นะครับให้ความรู้ต่างๆนะครับ
เรียบร้อยเขาเอาเราเข้ามาแล้ว เขาเอาเราเข้ามาแล้วน้ำหวาน
ของเรานี่ที่เราปิดประตูเราจะมีกวางกับเนื้อทรายที่ปล่อยอยู่ในนี้ คือว่ารั้วของเราระยะหนึ่งกิโลเมตรจะครอบคลุมตัวนี้
ซึ่งในโซนนี้นะครับก็จะมีสัตว์หลากหลายชนิดนะครับ ให้เราได้ศึกษาเรียนรู้นะครับ และก็พี่ๆเจ้าหน้าที่ก็ให้ความรู้ได้อย่างดีนะครับ
อุ้ยลายแบบว่า เหมือนกับลายไทย
นกตะกุมกับนกกระทุงจะเป็นสัตว์ป่าพัดหลงครับ เราจะแยกออกเป็นสัตว์ป่าพัดหลง
ปากมันใหญ่
อ๋อมันไม่ใช่สัตว์ท้องถิ่นเราใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เป็นสัตว์ในทวีปเอเชียเรานี่แหละ
อ๋อ
ที่เขาพัดหลงมา
มันอพยพมา
ครับผมใช่
มาหน้ามา
เรา
ดูตัวนั้นดิ
จำแนกออกเป็นสัตว์ป่าพัดหลง สัตว์ป่าแก้ไข
อืม
เอออย่าเฝ้า มาทางนี้
แข้งแดง
ลายคล้ายๆหลังขาวเลย
ใช่ยังไง
ก็กระเซ็น
ไก่สมุน
ก็เลยเป็นสาวห้าว ก็เลยเป็นสาวห้าวแทน
ไก่ เป็ด
เป็ด
ช้าจัง
ก็
เป็ด น้ ธรรมดา
อันนี้เป็นไก่
นี่ ไก่ป่าตู้ ไก่ต้มหูขาว
เออไก่ตับ <laughs> น่ารัก
ลิงอันนี้น่าอุ้ย ลิงกัง
ลิงที่นี่จะมีทั้งของกลางและสัตว์ป่าแก้ไขสัตว์ป่าพลัดหลง
แม่น่ารักอ่ะ
มัน
โอ๊ยตาย
มันเอามือออกมาได้ไหมเนี่ย กลัวมัน
มัน
หิวนะ
ชอบกินกล้วยไหม
ชอบอยู่แล้ว
น่ารัก
มองหาอะไรกิน
อันนี้น่าจะตัวน้อย
เกาเกา มันทำอะไรอ่ะ
อะไรที่น่าอะไรนะที่จอ
เป็นสัตว์ที่โดนขับออกจากฝูงครับ แล้วก็ลงมาบ้านชาวบ้าน
สัตว์ อ๋อ
ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อน
อันนั้นคือ
เขาก็แจ้งสายด่วนหนึ่งสามหกสอง ของกรม
อ่า
แล้วก็ว่าอยู่เขตไหนจังหวัดอะไร เราก็ไปจับมาของเราสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าจุฬาภรณ์จะครอบคลุมห้าจังหวัด
ครับ
ครับ
พลัดหลงกับแก้ไขที่อันเดียวกันไหม
อันเดียวกัน
อ๋อแต่แต่ถ้าเป็นของกลางนี่หมายถึง
ครับ ของกลางก็คือว่าต้อง เลี้ยงดูแลจนกว่าคดีจะสิ้นสุด อันนั้นคือเขาจับมาให้เราดูแล
อ๋อ
ครับ ถ้ายังสัตว์ป่าแก้ไขสัตว์ป่าพลัดหลงนี่ ถ้ามันเยอะเราก็ทำเรื่องปล่อยได้
อืม
ครับ
แต่ถ้าสัตว์ของสัตว์ป่าของกลางก็คือต้องสิ้นสุดคดี
ใช่ครับ
ครับผม
พอไปเลี้ยงเลี้ยงแล้วก็พอจะส่งคืนก็ลูกส่งคืนพอเลี้ยงมั่งมันก็เป็นหมันมันไม่ออกลูก
อ่านั่ง
ก็คือว่าหมดไปเลย
อืม
เดี๋ยวโน่นอยู่คอกโน้นเขาย้ายขึ้นไปคอกโน้น
โอ้มันดูมันกินผักบุ้งดิ
เดี๋ยวเขาเขาจะออกออกหากินเวลากลางคืนกลางวันจะนอน
นางลิงนางอาย
ลิงลมหรือนางอาย
นอนอยู่ท่อ อยู่ตรงท่อปูนเห็น
อ๋อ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 โน่นโน่นโน่นอยู่ในท่อนี่
จะเป็นอีเห็นธรรมดา
อีเห็น
อีเห็นก็มีหลายสายพันธุ์เห็นลายป้องก็มี
ดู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 
ครับ
เอ๊ะน่ารักจ้ะ
และคูณเหรอพ่อ
ครับ ใช่ ถ้าต่างประเทศจะเรียกเป็นอินทรี จัดเป็นสัตว์ป่าสงวนครับ
น่าตกไหม
สัตว์สงวน หมู่บ้าน ไม่ลงหมู่บ้านเหมือนเกี่ยวแดง
พวกนี้ลงไปกิน
ใช่ลงกินลูกไก่ งูกบเขียดกลุ่มลาย กลุ่มลายของพ่อเลี้ยง
พ่อดู
แล้วก็จะมีเพจเดี๋ยวเจ้า
พ่อดูมันหักคอได้
โอ้โห
หน้าที่จะลงรูปในเพจแต่ไม่รู้ว่า
เฮ้ยมันหมุนคอเธอ
จะเลื่อนรูป
ดูเหยี่ยวลุกหมุนคอ
งงเลยอ่ะ ดูคอหันมานี่เลย
แล้วก็มาถึงเวลาที่เรารอคอยนะครับ นั่นก็คือการไปดูเสือนะครับ ซึ่งการไปกรงเสือนั้นนะครับ เราจะต้องนั่งรถแต๊กๆนะครับ ไปนะครับ เนื่องจากระยะห่างจากที่จอดรถพอสมควรนะครับ ซึ่งระหว่างทางนะครับก็จะมีกรงสัตว์ต่างๆนะครับ เช่นพวกกรงของเก้งของกวางนะครับ ให้เราได้ชมอยู่ตลอดทางนะครับ
เสือโคร่ง
เท่าไหร่นะครับ เสืออะไรบ้างนะ
เสือดาวมีสองตัว เสือโคร่งสิบเก้าตัวค่ะ อันนี้จะเป็นเสือโคร่ง เสือดาวจะอยู่โซนนู้น
ใกล้เลยนะ
อย่าจับกรงนะ เพราะว่ากรงมันสกปรกนะลูก
ห้ามจับกรงนะลูก
จับกรงดูได้ค่ะ ไม่ใกล้ชิดได้ค่ะ แต่ว่าอย่าจับกรง เหมือนแมวไหม เหมือนแมวหรือเหมือนเสือ
เหมือนเสือ
เหรอ เหมือนเสือ
โอ้โห
อย่าจับกรงนะคะ นี่ใครยืนตรงนี้ก็ได้ลูก นี่ก็ได้ เออ
ใหญ่มาก ใหญ่กว่าตัวนั้นอีก
สองสิบกิโล
ก็อย่างดี
ใจเย็นลูก ใจเย็น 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 ใจเย็น
นั่งมา
น่ารักเชียว
โอ้ยใจเย็น ใกล้ใกล้มากตัวเนี้ย
<laughs> ตัวนี้สวย อืม
เออมัน
เอ็น
อันนี้ไหม อ่า
อ่าน้องเพนยิ้มหน่อยค่ะ
หยุดหยุดหยุด
ยิ้มหน่อยลูกน้องเพ
หยุด
ยิ้ม
นยิ้มโชว์ฟัน
หยุด
หน่อย
สวย
ก่อน
ไม่
จะมีอ่างส่วนตัวทุกตัว
อยากอาบน้ำเสือละสิ
ลงอ่างแล้ว
เยอะเนาะ เสือเยอะมากเลย
เยอะมากนี่นี่
เปิด เปิดปีไหนครับ
เปิดเพิ่งเปิดปีนี้ปีแรกตอนเดือนเมษา
อ๋อ เพิ่งเมษา
ใช่ค่ะ
แต่ก็เปิดแค่วันเสาร์อาทิตย์กับวันหยุดใช่ไหมครับ
นะคะถ้าเลิกแล้วก็ถ้าจันทร์ถึงศุกร์ก็ นักศึกษาเป็นคณะอะไรอย่างเงี้ย ก็เราก็จะมี เข้ามาเหมือนกันแต่ต้องทำหนังสือแจ้งล่วงหน้าสองวัน
อ๋อครับ
จ้ะ ศึกษาดูงานได้ จันทร์จันทร์ถึงศุกร์
ครับผม
ค่ะ มันหายใจ
เสือดาวหรือเสือดำ
มันไม่ได้ผูกมันไม่ได้ทำรังเขาบอกว่ามันหายใจ
แอปเปิลอิ่มหรือยังแอปเปิล
ไม่โชว์แล้ว มาทำท่าให้น้องดูหน่อย
ตากแดดให้เรา
เวลาให้อาหารลิงต้องยังไงนะเห็นเขาบอกว่าต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำให้ดูป่ะเดี๋ยวพี่ทำให้ดูเออเดี๋ยวป้าทำให้ดูเนาะ
ว่า
มันมีช่องรับอาหารฝั่งนู้น
พี่แดง มาฝั่งนี้ก่อนเนาะ
เอาอีกก็ได้นะหยิบมาได้ค่ะ เอามาเลย
คือมันจะมีช่องของมันลูกเนี่ย
อ๋อนี่นี่นี่
มันจะมีช่องใส่อาหารของมัน ถ้าหนูอยากเลี้ยงกับมือใช่ไหมคะ หนูก็ให้มันยื่นออกมาแขนมันจะติดตะข่ายอย่างเงี้ย มันจะทำอะไรหนูไม่ได้ ถ้าถ้าแขนมันไม่ติดตะข่าย หนูยื่นให้มันใกล้ๆ มันจะดึงแขนหนูไปกัด งี้งี้งี้ไม่ได้ค่ะ หนูต้องฉีด
เอาวางตะกร้าก็ได้ลูกเอาวางตะกร้าก็ได้
ฉีดยาหรือจะวางลงตรงนี้ก็ได้
วางตะกร้าก็ได้
อ่าเห็นไหมมันจะเอามือ
อ่ายื่นให้เลยค่ะ
ให้ให้เออให้มันยื่นออกมา
ออกมาแล้ว
ให้ลูกให้
ห่างๆ
เออจ้าจ้าไม่ต้องกลัวลูก
เอ อ
เอออย่างนั้นไม่เป็นไร
เออแบบนี้แหละ
มันก็ยกทั้งถาดไง
เอ้ยเอาเข้าได้ไหม
ได้แล้วค่ะ ได้แล้ว
เอ้ยเอ้ย
มันเอาเข้าไปได้
เก่งมาก
<laughs>
ฉลาด
อืม อ่าน้ำหวานฉลาด
เออถ้าหนูจะให้เองหนูก็โยน
เรามาดูน้ำหวานให้อาหารน้ำหวานนะครับ
มันก็หยิบเองเหมือนป้าบอก
รอให้มันยื่นแขนออกมาก่อนลูก
ทำเหมือนป้าบอก
เออยื่นแขนมายื่นแขนมา
เออ
เออ แต่ว่ามันจะแย่งเอาในถาด
เอามือออกมาแล้ว
ให้เลยลูกให้
น้ำหวานเอาเอาน้ำปั่นยื่นไปอีกลูก
นั่นเห็นว่า
เออนั่นเอาให้มันหน่อย
น้องรีบมากเลย
จ้า
ล่วงแล้ว
ข้าวโพดด้วยลูกข้าวโพดด้วยมันจะเอา
เอาเข้าเองได้ด้วย
<laughs> เออ
ข้าวโพดโอเคถาดแน่น
อ่ามันหิว
หนูถือถาดถือถาดถือถาดแน่นๆอย่าอย่าให้มัน
ๆถือถาด
ตัวนี้ได้เยอะแล้ว
ดึงถาด อ่ะอ่ะ
เออจับถาดแน่นๆนะคะ
ดูมัน
เข้าไปอีกเข้าไปอีก
ระวังถาดคว่ำเออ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 จ้าจ้าจ้า
จะทะเลาะมันจะทะเลาะกัน เออเห็นไหมมันอยากได้ข้าวโพด
ส่วนใหญ่ก็เลือกข้าวโพดก่อนนะ
ชอบข้าวโพด
น้ำปั่นถือถาดถือถาด
ระวังถาดลูกเห็นไหมเห็นไหมมันแย่งเราอ่ะ
เอาให้มันถึงสิ
อยู่ใกล้ๆลูกยื่นใกล้ๆไม่ต้องกลัวลูก
ไอตัวหนึ่งก็จะเอาตัวหนึ่งก็ไม่นะ เอาเหรอ
มันยื่นไปถึงมือกูไม่ถึง
เสร็จจากดูเสือแล้วครับ เราก็นั่งรถกลับไปยังที่จอดรถนะครับ ก็คลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับคนที่ผ่านไปผ่านมานะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็แนะนำให้มาเที่ยวที่นี่เลยนะครับ สามารถเที่ยวได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะครับ แล้วก็ระหว่างทางที่ผ่านมาก็จะมีอ่างเก็บน้ำสวยๆให้ถ่ายรูปด้วยนะครับ ก็คือ อ่างเก็บน้ำนาจาเรียนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ